สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ มีรายงานว่ากรณีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เสนอรายชื่อโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสังกัดกระทรวงศึกษาธิการให้ดำรงตำแหน่งประเภทผู้บริหารระดับสูงระดับ สิบเอ็ด จำนวน สี่ รายได้แก่ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการสภาการศึกษา เป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการดร.อรรถพล สังขวาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นเลขาธิการสกสและนายยศพลเวนุโกเศศรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นเลขาธิการกอศเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้อนุมัติ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เปิดเผยว่าเหตุผลที่ตั้งว่าที่ร้อยตรีธนุเป็นเลขาธิการกพฐเพราะว่าว่าที่ร้อยตรีธนุเคยเป็นรองเลขาธิการกพฐมาก่อนมีความรู้ความชำนาญทั้งนี้ในกระบวนการคัดเลือกตนได้ให้มีการเขียนวิสัยทัศน์และเรียกแต่ละคนเข้ามาสัมภาษณ์จากการพิจารณาแล้วเมื่อดร.อัมพรพินาสะอดีตเลขาธิการกพฐเกษียณอายุราชการก็อยากได้คนที่สามารถไปทำงานร่วมกับทีมงานที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐได้ ก็คิดว่าว่าที่ร้อยตรีธนุมีความเหมาะสมมีความคุ้นเคยกับการทำงานร่วมกับรองเลขาธิการกพฐทั้งสามคนอยู่แล้วจึงคิดว่าน่าจะทำงานร่วมกันได้ดีไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่สามารถทำงานได้เลย ส่วนดร.สุเทพในการสัมภาษณ์วิสัยทัศน์ได้สอบถามว่าอยากกลับไปเลขาธิการกอศหรือไม่แต่ดร.สุเทพยืนยันว่าอยากกลับมาทำงานที่สำนักงานปลัดมากกว่าและเดิมจะให้ดร.สุเทพไปเป็นเลขาธิการกพฐ แต่เมื่อดูประวัติแล้วดร.สุเทพไม่เคยอยู่สพฐดังนั้นดร.สุเทพอาวุโสอันดับหนึ่งจึงให้สิทธิ์เลือกได้มาเป็นปลัดสธเพราะเคยอยู่ที่สำนักงานปลัดสธมาก่อนส่วนการที่ให้ดร.อรรถพลไปอยู่สกสเพราะพิจารณาจากประวัติเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการสกสมาก่อนและเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับร่างพรบการศึกษาแห่งชาติซึ่งยังไม่ผ่านการพิจารณาของสภา จึงเห็นว่าดร.อรรถพลน่าจะเหมาะสมที่จะเดินหน้าร่างพรบการศึกษาแห่งชาติต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่เพราะมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วส่วนที่ตั้งนายยศพลเป็นเลขาธิการกอศเพราะเคยเป็นรองเลขาธิการกอศและได้สอบถามบุคลากรอาชีวะก็เห็นว่ามีความเหมาะสม ส่วนการที่ให้ดร.อรรถพลไปเป็นเลขาธิการสกส ไม่ได้เพราะทำงานไม่เข้าตาแต่อยากให้ไปจัดทำร่างพรบการศึกษาแห่งชาติให้แล้วเสร็จถ้าให้คนอื่นที่มือไม่ถึงไปทำอาจเกิดความล่าช้าดร.อรรถพลเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถก็คิดว่าเป็นหน้าที่ที่เหมาะสม อีกทั้งดร.อรรถพลยังเหลืออายุราชการอีกหนึ่งปีก็คิดว่าเพียงพอที่จะจัดทำร่างพรบการศึกษาแห่งชาติให้แล้วเสร็จและเสนอให้สภาพิจารณาได้ทันและถ้าให้คนอื่นไปทำก็อาจต้องใช้เวลาทั้งสี่คนที่ได้รับการแต่งตั้ง ถือว่ามีความเหมาะสมมีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับการทำงานและเร็วนี้จะเรียกทั้งสี่คนมาพูดคุยเรื่องการทำงานอย่างเป็นทางการต่อไป ขณะที่ดร.อรรถพลบอกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่เป็นธรรมและคิดว่าอยากจะลาออกจากราชการดังนั้นจึงได้เข้าไปสอบถามเหตุผลกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งรัฐมนตรีก็ให้เหตุผลว่าอยากให้ช่วยเรื่องเดินหน้าพรบการศึกษาแห่งชาติและขอให้ทำงานต่อไปเพื่อผลักดันงานวิชาการให้ประสบความสำเร็จ ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจเพราะไม่ได้มีความผิดอะไรและจากนี้จะขอลาพักร้อนเป็นเวลาสิบวันเพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทบทวนความเหมาะสมเพราะการให้ผมกลับไปนั่งเลขาธิการสกสเหมือนกับถูกลดศักดิ์ศรีและอาจพิจารณาใช้ฟ้องศาลปกครองเพื่อขอความเป็นธรรมต่อไป ส่วนเรื่องการลาออกจากราชการก็จะนำไปไตร่ตรองดูอีกครั้งว่าจะอยู่ต่อหรือลาออกโดยจะขอกลับไปถามครอบครัวก่อนส่วนตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอยากลาออกเพราะรู้สึกว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่เป็นธรรม ผมรับราชการมา สี่สิบ กว่าปีหลายครั้งก็โดนการเมืองเล่นงานทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรมมาโดยตลอดซึ่งผมเองตั้งใจทำงานแต่เมื่อมีมติดังกล่าวออกมาผมก็เคารพเพราะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนคงมีดุลยพินิจแล้วแต่ถ้าจะให้ไปเริ่มต้นทำงานที่เคยทำมาแล้วก็ไม่อยากจะทำและผมเองก็ครบ หกสิบ ปีแล้วปีนี้ถือเป็นปีแถมก็อาจจะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานน่าจะดีกว่าเพราะผมเองก็ถือว่าไม่ได้รับเกียรติเท่าที่ควรแต่ขอให้เวลาปรึกษาผู้ใหญ่และครอบครัวให้รอบคอบก่อน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ